รับเงินอีกแล้วเงินเข้าบัญชีวันนี้กดเงินสดออกมาใช้ได้รีบใช้สิทธิ์ของท่านด่วน สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมาพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้จ่ายเงินอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้รับเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทโอนตรงเข้าบัญชีเป็นการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคยลงทะเบียนไว้กลุ่มสูงวัยที่เคยลงทะเบียนรวมไปถึงบัตรคนจนวันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารการรับเงินกันค่ะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องคนไหนขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์เตรียมรับเงินได้เลยค่ะซึ่งในส่วนของการโอนเงินอีกครั้งจะโอนในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนค่ะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันเลยแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะ จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินและการแจกเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาในส่วนของกลุ่มประกันสังคมแต่ว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะแล้วกลับมาทบทวนสิทธิ์และในส่วนของการทบทวนสิทธิ์นั้นสิ้นสุดไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับ ยี่สิบเก้า จังหวัดทั้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องสูงวัยพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับผลกระทบแล้วกลับมาทบทวนสิทธิ์ค่ะปรากฏว่าพ่อแม่พี่น้องได้รับสิทธิ์นะคะในส่วนของทางสำนักงานประกันสังคมโอนเงินให้แล้วตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาแต่ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับเงินนะคะแต่ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์จะมีการโอนเงินอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตรวจสอบสถานะว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่และโอนตรงเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะและในส่วนของการโอนเงินจะโอนตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับการรับเงินกลุ่มที่หนึ่ง สิบสาม จังหวัดได้รับเงินเยียวยา สอง เดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สาม สิบสาม ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาท ส่วนกลุ่มที่สอง เพิ่มเติมเข้ามาอีก สิบหก จังหวัดนะคะ ได้รับเงินเยียวยาเพิ่ม หนึ่ง เดือน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เช็คสิทธิ์ของตัวเองได้เลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ